ผมนายภานุพงษ์จันทร์คงครับวันนี้จะมาทำงานที่ได้มอบหมายจากอาจารย์นะครับ เป็น สลักเกลียวตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็นสลัก เสียบนะครับ กันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ กดสร้างวงกลมก่อนนะครับ ปึ๊บ สร้างวงกลมนะครับเราก็กำหนดขนาด ให้ผ่าศูนย์กลางนะครับ ประมาณ 150ครับเรากำหนดค่าฟึบ โอเคนะครับ นะครับ ความยาวนะครับความยาวของเรา ก็จะประมาณ100นะครับ ยังสั้นอยู่นะครับ ปึ๊บก็จะประมาณ130ครับ ครับโดยประมาณ นี่ครับ นี่ครับเราก็มาทำต่อฟึบ หน้านี้นะครับ ก็กำหนดขนาดกำหนดเกลียวนะครับกำหนด แกนเพลาเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เรา150นะครับอันนี้ก็จะประมาณ120ใหญ่ไปนะครับ ประมาณเดือนนะครับ ขนาดใหม่ ประมาณ100นะครับ00ครับกำหนด โอเคครับ ความยาวนะครับตัวนี้ ลองกำหนดขนาดที่200ดู ปึ๊บยังสั้นอยู่นะครับเอา400 500ไปเลย รู้สึกว่ายังสั้นอยู่โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ได้เพลามาแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเมื่อได้เพลามาเราก็จะเจาะรูนะครับเพื่อเสียบ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกนะครับ ครับเราก็มาสร้าง วงกลมนะครับ ตัวกลาง เดี๋ยวนะครับฟึบ กลม ฟึบแล้วก็มากำหนดนะครับ ขนาดของวงกลมเราก็ประมาณ 60 นะครับ รัศมี แล้วก็ จากนี้ ครับมาถึงนี้ ครับก็ครึ่งหนึ่งก็50นะครับ โอเคเลยครับ เราก็จะเจาะนะครับ เจาะทะลุทั้งสองด้านเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับสลักเกลียวของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตัวล็อกนะครับ นี่ก็ใส่ตรงหัวมัน ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอหรือทำถ้าผิดพลาดประการใดก็ให้อาจารย์แนะนำหรือติชมได้นะครับ ขอบคุณครับ